โรงเรียนดงเจนวิทยาคม ขอนำเสนอผลการดำเนินงานโรงเรียนแห่งความสุข ตามองค์ประกอบที่ สาม พัฒนาผู้เรียนทุกระดับ มาตรฐานที่ สี่ มาตรฐานคุณภาพด้านผู้เรียน โรงเรียนดงเจนวิทยาคม ดำเนินงานโรงเรียนแห่งความสุข ตามนโยบายและจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการ โดยคาดหวังว่าผู้เรียนทุกช่วงวัยจะได้รับการพัฒนาในทุกมิติ เพื่อให้ผู้เรียนเรียนดีมีความสุข มีคุณภาพ และมีความพร้อมในการขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศ สู่ความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน ภายใต้การบริหารงานของนายอนนบยะตา ผู้อำนวยการโรงเรียนดงเจนวิทยาคม โรงเรียนมีนโยบายและการดำเนินงานพัฒนาผู้เรียนทุกระดับตามมาตรฐานคุณภาพด้านผู้เรียน โดยใช้ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน รูปแบบเพาะรักโมเดล ดูแล ใส่ใจ ห่วงใย และไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง เพื่อคุ้มครองดูแลและเสริมสร้างทักษะชีวิตให้กับนักเรียน เพาะต้นกล้าให้เติบใหญ่ผลิดอกออกผล ให้นักเรียนเติบโตอย่างร่มเย็นในบ้านดงเจนวิทยาคมปัญหาและอุปสรรคเปรียบเสมือนความแห้งแล้งและลมพายุ ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน จะดูแลนักเรียนให้บรรเทาปัญหา ส่งเสริมปรับปรุงแก้ไข และพัฒนานักเรียน ส่งผลให้ต้นกล้าเติบโตยิ่งใหญ่และงดงาม เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาสังคมและประเทศชาติต่อไป รูปแบบการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพาะรักโมเดล ใช้กระบวนการทำงานด้วยระบบคุณภาพ พี ดี ซี เอ มีวิธีการดำเนินงานสอดคล้องอย่างเป็นระบบดังนี้ ขั้นตอนที่หนึ่ง วางแผนและร่วมมือ Plan Participation มีการดำเนินการโดยทีมนำ ทีมประสาน ทีมทำ เครือข่ายผู้ปกครองและชุมชน รวมกันวางแผนการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้ชัดเจนและเป็นระบบ โดยกำหนดเป็นคู่มือระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนของโรงเรียนดงเจนวิทยาคม ขั้นตอนที่สอง การดำเนินงาน Operation โรงเรียนมีการดำเนินงานตามระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ห้า ขั้นตอน ประกอบด้วย การรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล การคัดกรอง การส่งเสริม การปรับปรุงแก้ไข และการส่งต่อ มีการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่เข้มแข็ง นำระบบ Student Care มาช่วยในการบริหารจัดการพัฒนาความก้าวหน้าของนักเรียน ขั้นตอนที่ สาม การสร้างความสุข Happiness นักเรียนมีความสุขเมื่อได้รับการดูแลช่วยเหลือส่งเสริมและส่งต่ออย่างเป็นระบบ มีรายงานความพึงพอใจต่องานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และมีสารสนเทศของงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างครบถ้วน ขั้นตอนที่ สี่ การสะท้อนการทำงาน Reflection โรงเรียนมีการติดตามนิเทศ สะท้อนผลการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนในเชิงลึก ครูที่ปรึกษารายงานผลการจัดทำระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนทั้ง ห้า ขั้นตอน ขั้นตอนที่ ห้า การปรับเปลี่ยน Adjustment โรงเรียนมีการประเมินมาตรฐานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประกอบด้วย มาตรฐานด้านนักเรียน มาตรฐานด้านกระบวนการ มาตรฐานด้านปัจจัย และปรับปรุงแก้ไขการดำเนินงานให้เหมาะสม โรงเรียนมีผลการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่สมบูรณ์ ขั้นตอนที่ หก กุญแจแห่งความสำเร็จ Key to Success โรงเรียนได้ทำการประเมินผลสรุปผลและรายงานผลการปฏิบัติงาน ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนต่อสาธารณชน รวมถึงการขยายผลและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง จากการดำเนินงานโรงเรียนแห่งความสุข โรงเรียนดงเจนวิทยาคมตามองค์ประกอบที่ สาม พัฒนาผู้เรียนทุกระดับ มาตรฐานที่ สี่ มาตรฐานคุณภาพด้านผู้เรียน โดยระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน รูปแบบเพาะรักโมเดล มีผลการดำเนินงานดังนี้ ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง สุขภาพกายและสุขภาพจิต ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ผู้เรียนมีน้ำหนักส่วนสูงตามเกณฑ์กรมอนามัยกำหนด นักเรียนร้อยละแปดสิบ มีผลการประเมินน้ำหนักส่วนสูงตามเกณฑ์ที่กรมอนามัยกำหนด มีการจดบันทึกวัดประเมินน้ำหนักส่วนสูงโดยโปรแกรมบันทึกน้ำหนักส่วนสูง อีกทั้งให้ผู้เรียนบันทึกผลลงในสมุดบันทึกสุขภาพเป็นประจำ มีการดำเนินกิจกรรมเพื่อส่งเสริมแก้ไขสุขภาพกายของผู้เรียนดังนี้ กิจกรรมฟันสะอาดเหงือกแข็งแรง กิจกรรมอย.น้อย กิจกรรมต่อต้านโรคติดต่อ กิจกรรมรณรงค์ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า กิจกรรมหนึ่งโรงเรียนหนึ่งครูอนามัย สร้างเด็กไทยรอบรู้สุขภาพ ตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดสอง ผู้เรียนได้รับการประเมินภาวะซึมเศร้า นักเรียนทุกคนคิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อยได้รับการประเมินภาวะซึมเศร้า มีการดำเนินกิจกรรมเพื่อป้องกันภาวะซึมเศร้าของผู้เรียนดังนี้ กิจกรรมการแสดงดนตรี กิจกรรมกีฬาเชื่อมความสามัคคี กิจกรรมชมรม To be Number One กิจกรรมเสริมหลักสูตร กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ตัวชี้วัดที่สอง คุณลักษณะ ตัวชี้วัดที่ สองจุดหนึ่ง ผู้เรียนแสดงพฤติกรรมสะท้อนคุณลักษณะที่ดี โรงเรียนดงเจนวิทยาคม จัดให้มีการดำเนินการกิจกรรมจิตอาสาเพื่อสาธารณะ โดยให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชนของตัวเอง และมีโครงการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมในโรงเรียน มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยนำเทคโนโลยีเข้ามามีส่วนร่วม ส่งผลให้ผู้เรียนมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี มีจิตอาสา จิตสาธารณะ พูดจาไพเราะ อ่อนน้อม หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส ร่าเริง กล้าที่จะแสดงความคิดเห็น สามารถทำงานเป็นทีม และมีทักษะการใช้เทคโนโลยีได้เป็นอย่างดี ตัวชี้วัดที่สาม ศักยภาพการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ สามจุดหนึ่ง วัดแววความสามารถพิเศษ โรงเรียนดงเจนวิทยาคม ส่งเสริมให้นักเรียนมีศักยภาพการเรียนรู้ มีแววความสามารถพิเศษจำนวน สิบ ด้าน ดังนี้ แววที่หนึ่ง แววผู้นำ นักเรียนมีแววผู้นำในการทำกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน เช่น กิจกรรมวันสำคัญต่างๆ โรงเรียนจัดให้นักเรียนได้แสดงศักยภาพของการเป็นผู้นำในการดำเนินกิจกรรม กิจกรรมการเลือกตั้งสภานักเรียน กิจกรรมชมรม To Be Number One เป็นต้น แววที่สอง แววนักคิด โรงเรียนส่งเสริมให้นักเรียนมีทักษะในการเป็นนักคิด สามารถประดิษฐ์สิ่งของเพื่อใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน นักเรียนได้ลงมือทำด้วยตนเอง ทำให้นักเรียนมีทักษะและมีความคิดสร้างสรรค์ในการประดิษฐ์สิ่งต่างๆ อีกทั้งสามารถเพิ่มรายได้ให้แก่นักเรียนได้อีกด้วย แววที่สาม แววสร้างสรรค์ นักเรียนมีแววสร้างสรรค์ตัวอย่างเช่น การประยุกต์ทักษะการใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ เพื่อทดแทนการใช้พลังงานไฟฟ้า ได้รับรางวัลระดับชาติ แววที่สี่ แววนักวิชาการ โรงเรียนมีกิจกรรมทักษะวิชาการ เพื่อส่งเสริมและพัฒนานักเรียน ให้มีศักยภาพการเรียน และวัดความสามารถพิเศษด้านวิชาการ ให้นักเรียนได้แสดงความสามารถทางด้านวิชาการได้อย่างเต็มที่ พร้อมสนับสนุนส่งเสริมและพัฒนา ให้นักเรียนมีแววนักวิชาการอย่างเต็มความสามารถตามศักยภาพ แววที่ห้า แววนักคณิตศาสตร์ นักเรียนมีแววนักคณิตศาสตร์ มีไหวพริบในการคิดและมีทักษะในการคิดเลขที่คล่องแคล่วและรวดเร็ว โรงเรียนส่งเสริมให้นักเรียนเข้าร่วมแข่งขันกิจกรรมต่างๆเกี่ยวกับคณิตศาสตร์ คณิตคิดเร็ว ซูโดกุ เพื่อให้นักเรียนมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และเพิ่มแววนักคณิตศาสตร์ให้แก่นักเรียน แววที่เจ็ด แววนักภาษา นักเรียนมีแววนักภาษาจากการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ โรงเรียนได้ให้การส่งเสริมสนับสนุนนักเรียนให้แสดงความสามารถอย่างเต็มศักยภาพ นำนักเรียนเข้าร่วมแข่งขันกิจกรรมต่างๆ เช่น การประกวดสุนทรพจน์ การประกวดอัจฉริยภาพทางภาษา แววที่แปด แววนักกีฬา โรงเรียนมีการส่งเสริมให้นักเรียนพัฒนาศักยภาพด้านกีฬา เปิดโอกาสให้นักเรียนแสดงออกถึงทักษะความสามารถทางด้านกีฬาที่หลากหลาย นำนักเรียนเข้าร่วมแข่งขันกีฬาต่างๆ ทั้งในระดับเขตพื้นที่ ระดับจังหวัด ระดับภาคเหนือ และระดับชาติ แววที่เก้า แววนักดนตรี โรงเรียนส่งเสริมให้นักเรียนแสดงศักยภาพของตนเองทางด้านดนตรีอย่างเต็มที่ ทำให้สามารถนำไปต่อยอดในการสมัครเรียนต่อในสถานศึกษาชั้นนำทั่วประเทศ อีกทั้งส่งเสริมให้นักเรียนกล้าแสดงออกทางด้านดนตรีในรูปแบบต่างๆ เช่น การร่วมกิจกรรมชมรม To be Number One การร่วมจิตอาสา กิจกรรมดุริยางค์ให้กับส่วนราชการและหน่วยงานต่างๆ รวมถึงการเข้าร่วมแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ แววที่สิบ แววนักศิลปิน นักเรียนมีแววนักศิลปินด้านทัศนศิลป์ โรงเรียนส่งเสริมและสนับสนุนให้นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมโครงการวิจัย การเสริมสร้างศักยภาพในการเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ชุมชน จากการแปลงทุนชุมชน และกิจกรรมทางด้านศิลปะที่หลากหลาย